งานเมื่อคืนที่อุดร อบอุ่นมากค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องป้าเล็ก Channel คลิปนี้มาอัปเดตโพสต์อัปเดตความเคลื่อนไหว ลูกชายแห่งชาติกันนะคะ คิวงานของน้องไรอันในวันนี้นะคะ เอฟ ซี ชาวจังหวัดสุพรรณห้ามพลาดค่ะ โพสต์จาก เฟซบุ๊ก ไรอัลกาจบัณฑิต ไปไหมแจ่มจันทร์ไปเที่ยวสุพรรณบ้านพี่ เมืองสุพรรณบุรีมีของดีมานาน คืนนี้พบกันที่งานอนุสรณ์ดอนเจดีย์จังหวัดสุพรรณบุรี ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับ แล้วพบกันครับ แฮชแท็กไรอัลกาจบัณฑิต เอฟ ซี แฟนคลับของน้องไรอัลกาจบัณฑิตนะคะ วันนี้ก็อย่าลืมไปให้กำลังใจน้องไรอันกันนะคะ วันนี้น้องไรอันขึ้นเวทีเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกานะคะ เอฟ ซี ชาวสุพรรณและพื้นที่ใกล้เคียงก็อย่าลืมไปให้กำลังใจหน้าเวทีกันเยอะๆนะคะ และใครที่ไปชมหน้าเวทีไม่ได้นะคะ อยู่ไกลไม่สามารถจะไปหน้าเวทีได้ก็ชมผ่านไลฟ์สดน้าปลานิพาประดิษฐ์ขำได้ค่ะ เมื่อคืนมีใครได้ชมไลฟ์สดของน้าปลาบ้างไหมคะ งานที่อุดรเมื่อคืนนี้ก็เหมือนเดิมเลยค่ะ ไม่ว่าน้องไรอันจะไปที่ไหนนะคะ ก็ได้รับกำลังใจจากแม่ๆนะคะ อบอุ่นมากๆอีกหนึ่งงานเมื่อคืนที่จังหวัดอุดรนะคะ แม่ๆ เอฟ ซี แฟนคลับนะคะ ก็ไม่เยอะนะคะ เมื่อคืนเพราะว่าเป็นงานปิดค่ะ งานปิดจริงๆนะคะ หกสิบ คนนะคะ เห็นน้าปาบอกเนาะในไลฟ์นะคะ ก็ประมาณ หกสิบ คน แต่ว่าความอบอุ่นและก็กำลังใจนะคะ เกินร้อยค่ะ เกินร้อยจริงๆค่ะ เมื่อคืนก็มีแดนเซอร์กิตติมศักดิ์นะคะ มาเต้นอยู่หน้าเวทีนะคะ ไม่ใช่ใครที่ไหนนะคะ ก็แม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับนั่นเอง มาเต้นอยู่เป็นเพื่อนกับน้องไรอันนะคะ น่ารักมากๆนะคะ ยิ่งช่วงเป่าเค้กวันเกิดนะคะ เซอร์ไพรส์น้องไรอันเนาะ ก็เป็นช่วงที่แบบตื้อมากๆ ตื้นตันแทนน้องไรอันนะคะ ใครที่ไม่ได้ชมบรรยากาศเมื่อคืนนะคะ เป็นงานปิดเนาะ ก็ชมไลฟ์สดย้อนหลังของน้าปลาได้ค่ะ ไปที่ เฟซบุ๊ก น้าปลานิพาประดิษฐ์ขำนะคะ ไปชมบรรยากาศงานเมื่อคืนนะคะ นอกจากจะมีแม่ๆชาวจังหวัดอุดรแล้วนะคะ ก็ยังมีอีกหลายจังหวัดค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสกลนครโคราชหรือว่าที่อื่นๆ รวมตัวกันนะคะ มาเพื่องานนี้โดยเฉพาะค่ะ เมื่อคืนก็เป็นภาพบรรยากาศที่น่ารักและก็อบอุ่นอีกหนึ่งงานนะคะ สำหรับงานของน้องไรอันที่เป็นงานปิดเนาะ อบอุ่นมากจริงๆค่ะ แม่ๆน่ารักทุกคนนะคะ ทำให้เราที่ชมอยู่ทางบ้านนะคะ ชมไปเราก็ปลื้มแล้วก็มีความสุขไปด้วยจริงๆเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณความสุขที่มอบให้กับ เอฟ ซี แฟนคลับ แล้วก็ขอบคุณแม่ๆนะคะ ที่เอ็นดูน้อง แล้วก็ขอให้แม่ๆทุกคนนะคะ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ แล้วก็รักน้องแบบนี้ตลอดไปนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลโพสต์นะคะจาก Facebook Ryan กาจบัณฑิต แล้วก็ภาพบรรยากาศในงานเมื่อคืนจาก Facebook น้าปลานะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชม ขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งให้ช่องป้าเล็ก Channel ด้วยนะคะ